สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ก็ถือเป็นการประเดิมเทปแรกของ YUTV วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการฝึกซ้อม หลังออกไปเยือนปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ PEA มานะครับ แล้วก็ผลสกอร์หลายท่านคงทราบกันแล้ว เราไปพ่ายด้วยสกอร์ 0-2 ครับ ก็เป็นการฝึกซ้อมที่แคมป์ค่ายบดินทร์เดชานะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างครับ เจ้าทอมคทาวุฒินะครับ ก็ซ้อมกับเขาเหมือนกันวันนี้ รวมถึงอับดุลนะครับ อับดุล ดูเจ้าเอวิ่งนะครับ โอ้โหนะครับ มาดูน้องโอกันบ้างครับ น้องโอขวัญใจของสาวๆนะครับ มาหอนะครับ วันนี้โชว์ ซิกแพคนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะ วิ่งสวยนะครับ ก็เลยจะอยู่กลุ่มท้ายๆนะครับ <laughs> นี่โค้ชแอมอรรถกรนะครับ ก็คุมเข้มน้องๆนะครับ มีแผนการซ้อมสนุกๆมาให้น้องๆได้ ฝึกฝนกันนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นสิ่งที่เราได้พบเห็นในการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับ มาดูอาบูวิ่งกันบ้างครับอาบูวิ่งเป็นยังไงครับ อันนี้เขาเรียกว่าวิ่งหน้าตั้งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสองคนนี้ครับโขงแล้วก็โอมนะครับ ไม่สบายก็เลยนั่งดูเพื่อนๆซ้อม ข้างสนาม อันนี้ผู้รักษาประตูนะครับ ก็มีการฝึกซ้อมเข้มเจ้าเปรียวที่กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ แล้วทอมครับ โอ้โหนะครับ ถึงกับ ไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ซ้อมหนักกันจริงๆ หลายๆคนนี่หอบกันเป็นแถว นี่เป็น speed test นะครับ หลายๆคนก็ สู้เต็มที่ครับ ถือว่าเป็นการวางแผนของ Star Coach เพิ่มในด้านของ กำลังนะครับ เพราะว่าเรากำลังใกล้จะ เปิดเลกกันแล้วนะครับ
ไอ้แชมป์ อย่ามาทอมทอมเอ๊บเอ๊บ ไปพักกินน้ำเลยน้อง
ก็เรียกได้ว่าเป่าปากกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากวิ่งเก็บพลังกันนะครับกันไป พอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนในด้านรูปแบบการซ้อมนะครับ อาจารย์ไก่กับ โค้ชแอมนะครับก็ แนะนำให้น้องๆได้ มาใช้แผนการฝึกซ้อมด้วยการ วิ่งกันเป็น3ลายนะครับแล้วก็มีการเปิดฟุตบอลโดยตัวกลางนี่จะเป็นตัวเปิดบอลให้เพื่อนๆนะครับได้เล่น โดยแต่ละคนนี้ก็วิ่งกันมาเหนื่อยแล้วเพื่อที่จะเป็นการทดสอบพลังในการ เปิดบอลนะครับว่าแม่นยำแค่ไหน กลุ่มนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมานั่งให้กำลังใจเพื่อนๆเฉยๆนะครับเพราะว่ามีทั้งคนป่วยแล้วก็เจ็บนะครับจากการฝึกซ้อม อันนี้เป็นการทดสอบกำลังขาอีกจุดหนึ่งนะครับโดยการ ยิงในบริเวณเขตที่สตาฟโค้ชกำหนดไว้ แล้วก็ให้ลอยข้ามเส้นประตูนะครับ หลายคนก็ทำได้ดีนะครับบางคนก็อาจจะหลายรอบเหมือนกันกว่าจะได้นะครับก็ไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่ากำลังขาหลังจากที่ล้ามาพอสมควรแล้วเนี่ย นะครับก็มาทดสอบกันดูว่าทำกันได้ดีแค่ไหน และวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการฝึกซ้อมนะครับติดตามรับชม YUTV ได้ใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ผมสวัสดีครับ